นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ